สวัสดีค่ะทุกคนโจลีนเองนะคะ
พัน 4EVE นะคะ เย่
โฟร์ อีฟ UNBOX
พัมปะระดัมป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 ัม
The First Album Box Set นะฮะ
อยากเห็นมากๆ คือตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นแฟนคลับ 4EVE นะ
ทุกคนเราก็จะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ว้าว
เวอร์เลิศปังที่สุด
ทุกคนสวยมาก มันผิดด้าน <laughs> มันอยู่ด้านนี้
ว้าว
ใช่เล่นนะบอกเลยแบบว่ามีความ bling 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 จะจะ and wing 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 wing
ระยิบระยับ อ่ะอ่ะอ่ะ
เราได้จับของจริงแล้วปกติก็เห็นแต่ในรูปเหมือนกับทุกคนนะคะ
สวย แล้วก็มี unicorn swan fox ด้วยค่ะข้างหน้า
ก็คือเราเนี่ยมาจากรายการ 4EVE Girl Group Star เนาะ 4EVE ก็เหมือนแบบเป็นการรวมตัวของ สาม ทีมนะคะ Unicorn Swan Fox
เพื่อเป็นการรำลึกถึงความยากลำบากของเราตอนที่แข่งด้วยกันมานะคะ
เออมันแข็งดีว่ะอุ๊ย
โอเค เราจะมา ดูข้างในกันนะคะ
จะเปิดแล้วนะคุณกูพร้อมยังหนึ่งสอง อ้าว <laughs> ยังไม่มี โอเค แสดงว่าอยู่ข้างล่าง
ทุกคน นี่มันคือรูปรวมสุดปังปุริเย่ของเรานะคะ
ดู
The first album photo book อ่าเป็น photo book ที่แบบว่าเหมือนกำลังเข้าไปในประตูอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อพวกเราที่เป็นแบบโฮโลแกรม
โอ้ยอาอายคือแบบหน้าฟ้าประทานที่สุดในโลกงง
พี่พันธุ์รูปนี้สวยเวอร์ทุกคนพี่พันธุ์รูปนี้สวยมากเขินนะ ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะต้องมานั่งเปิดอัลบั้มตัวเอง เออยุงแล้วก็มานั่งหวีดรูปภาพตัวเองกับพี่ๆในวงของตัวเอง
แล้วก็เนี่ย เนี่ยชอบรูปนี้มากแบบชอบมาก
อันนี้คือเป็นขาวดำใช่ปะแต่ว่ามี detail เล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นแบบเป็นลายโฮโลแกรมอะ
ตรงขา มันเป็นแบบสีสีเออสวยดีอะ
ๆอุ้ยคุณแชออม คุณแชออมแบบ damage
เซตเนี้ยถือว่าเป็นเซตที่ถ่ายยากที่สุด
มันเป็นกล้องมุมสูงอย่างงี้ทุกคน แล้วคือผู้คนต้องนอนใช่ปะแล้วเขาบอกว่ายกตัวขึ้นมาหน่อย ยกตัวเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอย่าหน้าเกร็งอย่าหน้าเกร็งโอ้โหแบบแบบทรมานมากทุกคน แต่มันก็แบบออกมาปังปุริเย่แบบนี้ค่ะทุกคน
มันไม่เหมือนโจเลยอะ ทุกคนเหมือนเราปะ จากหน้าหนึ่งก็เหมือนอยู่นะ
โอ้ Oh, what is this? <laughs>
อะไรครับเนี่ยกว่าจะมาเป็นถึงวันนี้หรอ อันนี้ก็คือรูปเซตแรกที่ถ่ายก่อนเข้ารายการ Girl Group Star นะคะ
โอ้ยคนมาไกลมาก
แบบสมัยอยู่ในรายการอะเป็นปีแล้วอะ
โอ้ อุ้ย ก็คือเป็นอันนี้ เห็นหมดไหมอะ
มันมีแต่คนสวยๆนี่งงมากเลยนี่ นี่เดบิวต์มาเป็น นางแบบปะเนี่ย
แผ่นซีดีของเรานะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์วิบวับ
ซีดีก็สวย โอ้ยไม่หยุด
member เจ็ดคนน่ะ การที่จะได้การ์ดตัวเองซึ่งแบบหนึ่งคนน่ะ ยากมากอาอายจงมาสถิต
และการ์ดที่พันได้ก็คือ
ให้ทุกคนเห็นก่อน
ทันทันทัน
หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง
ได้อีเจ กับน้องฝ้ายเย่
โอ้พี่โจ นี่
ได้โจลีกับอาอายค่ะทุกคน
มีการ์ดอาอายทุกคนเราได้การ์ดอาอายกับพี่โจ นี่คือครั้งแรกที่เราไม่นกเมน
ฉันได้ตัวเองแล้วแกฉันดีใจมากเลยได้การ์ดทีมกับตัวเองกับน้อง Call Me Banana here is like น้องฝ้ายนะคะ
อุ้ย ไม่เคยเซ็นลายเซ็นสวยขนาดนี้เลยอ่ะ
น่ารักจังเลยไอเบส เธอ fierce จังเลยจู นี่ค่ะ ไอสองคนนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะสำหรับแบบผลงานอันนี้ของพวกเรา
เนี่ยก็ thank you everyone ที่ order pre-order our album ไป แล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันมา tag story เนี่ยพวกเราดูแล้วพวกเราจับตามองอยู่เนาะ
อย่าลืมไปฟังเพลง Like a Bling นะคะ เอ็ม วี ออกแล้วนะคะ ทาง YouTube 4EVE ค่ะ
แล้วก็ใครที่ยังคิดถึงพวกเราอย่าลืมไปดู Summer Video นะคะ
ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมไปฟังสตรีมมิ่งทางทุกช่องทางด้วยนะคะ